เมื่อวันที่23นะฮะ23 24 25เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้ไปที่เวิลด์พีซ นะฮะแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นเขามีตั้งแต่21 21แหละแต่ว่าเนื่องจากเราทำบริษัทของส่วนตัวเราก็ปลีกตัวได้แค่3วันเราก็ขับรถไปเองนะฮะเราก็ใช้สิทธิ์แค่ตรงนั้นพอ นะก็มีโอกาสได้ฟังพระอาจารย์ท่านพูดถึงเรื่อง เปิดซีดีให้ดูแล้วพูดถึงเรื่องประคำ นะฮะเราก็นั่งฟังด้วยความใจจดใจจ่อ พ่อค้านะครับ ผมเป็นพ่อค้าคนหนึ่ง เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยหายากหาเงินยากมาก ต้องบอกเลยว่าหายากมากนะฮะโอกาสที่จะได้งานเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะแล้วก็ ทำมาหากินลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอ เราเห็นเคสต่างๆปุ๊บแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ทึ่ง แต่มันมีอยู่อันหนึ่งว่าที่เราดูมาในซีดีทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเกษตรกรนะ ใช่ไหมฮะก็คือปลูกผักปลูกข้าวบ้างละใช่ไหมฮะแก้วมังกรบ้างละอะไรเงี้ยคือเขาดูแต่พวกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใจผมตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วผมทำธุรกิจเนี่ย แล้วมันจะมีผลไหมเนี่ย ที่เราไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกเจริญเติบโตขึ้นมาไม่ได้เอาน้ำลดหรืออะไรเงี้ย ก็เลยเอาละต้องลองดู นะฮะก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ประคำไป หนึ่งนะฮะก็ไป ลองสัมมาลังตั้งแต่ต้นเลย <laughs> นะฮะ ทั้งหมด ที่บ้าน3คนก็ได้ไปคนละหนึ่ง เราจะเป็นคนที่ชอบสัมมาลังก่อนนะฮะปรากฏว่า มันก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะฮะในภายในอาทิตย์แรกเนี่ยผมก็มีออเดอร์เข้ามาหลายแสนบาท นะฮะจากบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งซึ่ง ปกติจะซื้อของ ยากเพราะว่ามันต้องมีการประมูลมันต้องมีคู่แข่งประมูลด้วยอะไรด้วยแต่วันนั้นเนี่ยจบออเดอร์แล้วประมาณ 400,000 เกือบ 500,000 บาทภายในอาทิตย์เดียวนะฮะและหลังจากนั้นมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย จะมีงานเข้ามา ตลอดเวลา นะฮะมีงานเข้ามาตลอดมา เพิ่งผิดกับ ก่อนหน้าที่จะได้ประคำไปสัมมาอะระหังปัจจุบันนี้นะฮะผม พูดไม่อายนะแค่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเดือนนะฮะที่ผมไปเวิลด์พีซมาเนี่ย ยอดขายมันเข้ามาหลายบิลนะฮะแล้วในแต่ละบิลเนี่ยผมก็เริ่ม ในบิลเนี่ยนะ <laughs> ในใบเสนอราคาเนี่ยจะมีคำว่าสัมมาอะระหังติดไปด้วย นะฮะต้องขอปะยันตัวนี้เข้าไปหน่อยนึง <laughs> นะมีสัมมาอะระหังเสร็จแล้วก็ บรรทัดต่อมาก็เป็นเลขที่บิล ใบเสนอราคาแล้วก็วันที่แล้วก็รายละเอียดแล้วปรากฏว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยพลาด เกือบ 80-90% ไม่พลาดไปจากยอดขายที่เราขายออเดอร์ที่ เฮ้ยมันมาได้ยังไง นะฮะแล้วออเดอร์ใหญ่ๆมาได้ยังไงแล้วคู่แข่งไม่มี นะฮะผมทำธุรกิจของพรีเมียมนี่คู่แข่งไม่มีได้เสื้อที 1,500 ตัวแบบตัวหนึ่งเกือบ300 บาทซึ่งคนอื่นเขา ไม่ให้คนอื่นทำอ่ะ เราได้มาโดยแบบอัศจรรย์นะฮะแล้วก็ ออเดอร์ที่เราได้แต่ละออเดอร์เนี่ยใหญ่ ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ตามแต่เนี่ยนะฮะแต่ล้วนแล้วแต่มันอัศจรรย์นะฮะจากสัมมาอะระหังจริงๆเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สัมมาอะระหังมันก็ ส่วนมากเสนอไปภาวะแบบนี้คู่แข่งมันเยอะมัน เรื่องของการ สู้กันเรื่องราคามันหนักนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราไม่กลัวเรามีอาวุธลับ